รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมนัญญาไทย
มีอะไรคะ
สื่อมวลชนท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมอบรมสัมมนาทุกท่านอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาองค์ความรู้
ชลบุรีซึ่งในปัจจุบันก็ยังคงเป็นที่ตั้งของท่าเรือที่มีความสำคัญของประเทศ รองจากท่าเรือ
อาสาสมัครเกษตรด้านบัญชี ครูบัญชี เกษตรกร ผู้นำชุมชน และผู้สนใจในเขตจังหวัดชลบุรี รวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คน ภาคตะวันออกนี้ รัฐบาลให้ความสำคัญมุ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่ สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา รวมทั้งสินค้าเกษตรที่ดี มีคุณภาพ ได้มาตรฐานรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจ
ส่วนข้าราชการของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณนะคะแรงร่วมใจที่ให้เกิดงานวันนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญ การขับเคลื่อนใดๆก็แล้วแต่ ท่านสส ชลบุรีนะคะไหนโชว์ตัวหน่อยสิคะ คือปัจจัยสำคัญของเราเลยนะคะ เราถูกเลี้ยงมา ในการทำบัญชี การที่จะเติบโตในเส้นทางต่างๆบางคนอาจจะไม่ชอบตัวเลขนะคะแต่ตัวเลขมันอยู่ในชีวิตเรา เราตลอดเวลาเลยถ้าการอบรมของพี่น้องในวันนี้ประสบความสำเร็จและสิ่งที่สำคัญก็คือคำว่าครูมันเป็นความที่ยิ่งใหญ่มากเลย ไม้ผลไม้ก็อร่อย สับปะรดก็หวานกรอบมันสำปะหลังก็ขึ้นชื่อยางก็มีมากมาเป็นนิคมอุตสาหกรรมทำให้บางสิ่งบางอย่างของเราเนี่ยต้องเปลี่ยนจะ แบ่งแยกให้ชัดเจนแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญอยากจะให้พี่น้องเนี่ยคงแล้วก็รักษาไว้คำว่าเกษตรคนยังต้องทานอยู่เสมอ อันนี้สิ่งที่สำคัญ แล้วทำยังไงเราถึงเครือข่ายที่ทำให้เราเข้าใจบัญชีในการที่เราจะถูกคนเข้ามาเป็นประธานหรือกรรมการสหกรณ์ทำให้เกิดการโกงรักษาเงินของพี่น้องทุกคนไว้ แต่ถ้าทุกคนไม่เข้าใจคำว่าบัญชี ไม่ดูแลกระเป๋าของตัวเองนะคะ ความเพียรพยายามของเราเนี่ยมันก็เป็นได้ไม่ถึงเต็มที่ซึ่งสิ่งที่สำคัญวันนี้ก็คืออยากให้พี่น้องที่เรียนรู้บัญชีแล้วเข้าไปดูในสหกรณ์ด้วยนะคะที่ท่านให้ความสำคัญในการทำบัญชีแล้วก็จะเป็นครูตรวจบัญชี
ก็เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลในการ
เราอยากให้ประชาชนมีความเข้าใจมีความมั่นคง มั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนโดยการนำโดยการที่ว่าจะต้องมีบัญชีแล้วก็จะต้องมีตัวเลขในการนำทางนี่ทุกคนตัวเลขในการนำทางจะไปสู่ความสำเร็จไม่ว่าจะส่งเสริมในอาชีพใดก็แล้วแต่